ใครสนใจ ไอ ดี LINE Rangers ราคาถูกๆคุ้มๆนะครับผมตอนนี้ผมเปิดเพจอยู่นะครับใครสนใจราคาแบบไหนอะไรยังไงก็ทักมาพูดคุยที่เพจผมได้นะครับหรือใครอยากขาย ไอ ดี ก็ทักมาได้นะครับก็ตอนนี้ผมก็รับฝากขาย ไอ ดี ด้วยนะครับก็ใครอยากให้ผม โปรโมทลง YouTube หรือโปรโมทอ่า ไอ ดี ให้ก็ทักมาที่เพจด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผม
โอเคนะครับผม RG Ranger นะครับก็ช่วงนี้ผมไม่สบายนะครับตอนนี้ผมก็ไม่สบายนะครับทุกคนแต่ผมก็ต้องมาคลิปนะครับทุกคนนะก็คือ ก็จะมาคลิปเปิดกาชาแหละครับคลิปนี้ก็ผมไม่สบายนะครับก็เสียงอาจจะแปลกๆแล้วก็ อาจจะแบบมันเสียงมันแบบหายใจไม่ออกครับทุกคนก็แบบ ก็ทุกคนก็หลายคนก็น่าจะก็เคยเป็นทุกคนเลยทุกคนก็แบบเป็นหวัดนะครับทุกคนมันหายใจไม่ค่อยออกอะครับทุกคนเป็นแบบ เอ่อเออก็แบบนั้นแหละทุกคนผมก็กินยาแล้วก็เพิ่งเป็นได้ประมาณสองวันแล้วทุกคนไม่รู้ว่าเป็นโควิดหรือเปล่านะทุกคนนะก็ <laughs> มันแบบมันปวดตามตัวแบบมากเลยครับทุกคนเวลาตอนตื่นเช้ามาก็ปวดตามตัวตลอดเลยครับทุกคนโอเค เดี๋ยวเรามารับของกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปเปิดนะ ก็อยู่กับ ไอ ดี ตัวร้ายนะครับทุกคนนะก็มีเกียร์สุดเหมือนกันนะครับ ไอ ดี นี้เกียร์ก็ ไม่ได้สุดขนาดนั้นแล้วทุกคนก็แค่พอใช้ได้อะก็มันมีเกียร์แปดดาวนะครับทุกคนโอเค ก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับทุกคนก็ ไอ ดี นี้ก็อยากได้ม็อบมานะทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกัน มียี่สิบห้าการ์ดนะครับทุกคนนะเฮ้ยคู่เทพกะทุกคนคู่เก่งมาแล้ว โอเคเราซัดคู่เก่งเลยละกันนะครับทุกคน มาดูกันว่ามันจะออกให้หรือเปล่านะทุกคนนะ โอ้โหตัวแรก สาวคีย์บอร์ด ผมแบบมันแบบมันปวดตามตัวแบบทุกวันเลยนะทุกคนนะคือแบบ ผมตื่นเช้ามาคือมันต้องปวดเลยอะ แบบปวดตามแบบแขนตามขาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะคือแบบปวดตลอดเลย เดี๋ยวลองมาตู้ล่างดิทุกคน คือแบบมันก็ ไม่รู้ดิทุกคนผมไม่รู้ว่าผมเป็นโควิดหรือเปล่านะทุกคนนะแต่ยังไม่ได้ไปตรวจนะครับถ้าเพราะว่าผมก็เอ่อเดี๋ยวจะไปตรวจอยู่พรุ่งนี้นี่แหละโอ้โห เชี่ยโคตรเกลือ โอ้โหแม่งเกลือเกิน ไอดีนี้จะไม่เกิดเลยเหรอพี่พี่ครับม็อบโอ้โห ครั้งสุดท้ายครับทุกคนผมนะเดี๋ยว เดี๋ยวไปแลกก่อนทุกคนน่าจะมีให้แลกอยู่มั้งไอดีป้ายเหลืองตัวร้ายผมเพราะว่าไอดีนี้ผมปั้นอยู่นะผมไม่ใช่ผมไม่ได้ปั้นนะคือแบบผมปั้นแบบ ผมจะตีแต่กิวอะครับทุกคนนะตีแต่กิววอลกิวเลดอุ้ยลิซืออู้ ชื่อไม่ใช่ม็อบว่ะทุกคนอยากได้ม็อบไม่ใช่ลิซือเพื่อน ขอม็อบได้เปล่าโอเคมีมีอุ้ยมีเยอะเลยทุกคนมีเยอะมาก คือนี่ก็กิวผมนะครับใครอยากเข้าก็มาได้นะครับทุกคนนะ อ่านี่คือกิวผมนะครับทุกคนนะกิว RG Ranger นะครับสมาชิกนะครับยี่เอ้สี่สิบสองคนนะครับทุกคนสามารถขอมาได้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมไปกดรับนะ เดี๋ยวผมจะประเมินจากทีมเอานะครับถ้าใครไม่เล่นเยอะผมก็จะเตะออกเลยนะครับทุกคนนะก็ มันก็ต้องเตะออกเลยครับทุกคนเพราะว่าแบบ มันไม่ได้เล่นนะครับทุกคนผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงเอ้า ไอ้เหี้ยกูเปิดผิดตู้เอ้า โอ้โหเหี้ย เอ้า ผมนึกว่าม็อบแม่งมันเป็นลิซื่อ โอ้โห กูก็ <laughs> ไอ้เหี้ย โอ้โหทุกคนแม่งเปิดผิดตู้เย็ดแม่ โอ้โหมงอัปลักษณ์สองตัว โอ้โหไมเกรนกูคือจะขึ้นเลยทุกคน แม่งกูเปิดผิดตู้โอ้โหอะไรวะ เชี่ยกูเปิดผิดตู้เหรอเนี่ย เพิ่งรู้ตัวครับ โอ้โหอะไรวะ แม่งกูเปิดตู้ล่างผมนึกว่ามันเป็นม็อบไงทุกคนโอ้โห เอ้ยผมไปเปิดตู้บนผมนึกว่ามันเป็นม็อบมันเสื้อคล้ายๆกันน่ะดูดิ โอ้ เออถือว่าพลาดไปแล้วกันทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้โหอะไรวะเดี๋ยวไมเกรนกูจะขึ้นแล้วโอ้โหปวดหัวเลยทุกคน เดี๋ยวไปเดี๋ยวต่อไอ้นี้ต่อไปเลยครับทุกคนแป๊บนึง โอเคครับทุกคนมาโอ้โหเมื่อกี้อู้เดี๋ยวรอบนี้ต้องดูให้ดีๆแล้วเมื่อกี้โอ้โหพลาดไปเลยครับทุกคนนะ เออเฮ้อแม่เกลือเกลือโอ้โหแต่แต่ผมเปิดตู้ล่างสองครั้งไม่ได้ม็อบเอ้ยได้มงกับปลาลักสองตัวนะ เชื่อเกลือจัดเลย โอเคครับ ไป อยู่กับไอ้ป้ายม่วงนะครับทุกคน โอเคใครเข้าวันนี้ก็น่าจะได้ อ่าโตชิงิโอ เอ้ยไม่ใช่ เอคุโบะ อุ้ยไอดีนี้ยังไม่ได้รับการ์ดเลยครับทุกคนโอเครับไป น่าจะมีสักประมาณยี่สิบห้าการ์ดหรือสามสิบนี่เนี่ยมั้งไม่แน่ใจว่ะทุกคนน่าจะยี่สิบห้ายี่สิบมั้ง เออยี่สิบไม่รู้ดีทุกคน <laughs> อันนี้ก็โอ้ยี่สิบสามการ์ดไม่ถึงสักโอเคเราเปิดตู้ล่างนะทุกคนนะ ไม่เปิดตู้บนแล้วนะไม่เอาแล้วนะ ไม่เอาแล้วนะ โอ้โห กูเอาซะเพลินเลยครับตู้บนไม่ได้ดูอะไรเลย ไม่ได้ดูทรงผมเลย โอ้โห มาแล้วครับแต่ตู้ล่างแม่งเกลือจัดเลยว่ะทุกคนนะ คือแม่งเกลือแบบเกลือจริงอะตู้ล่างคือแบบไม่ออกเลยอะทุกคน เกลือแบบเค็มปี่เค็มปี่ มาเฮ้ยทุกคน เฮ้ยเชี่ยแม่งเฮ้ยทำไมออกง่ายจังวะ เฮ้ยหวานเจี๊ยบเลยหวานเจี๊ยบเลยเดี๋ยวผมไปเปิดเดี๋ยวผมไปเปิดตัวไอดีเดี๋ยวผมไปเปิดไอดีหลักด้วย ว่าต้องมีแก้วะทุกคนไอดีหลักวะ เดี๋ยวไอดีหลักแบ่งเปิดครับทุกคนเฮ้ยมันออกง่ายจังวะเดี๋ยวขอแบ่งเปิดไอดีหลักนะครับเดี๋ยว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 ทำไมมันออกง่ายจังวะทุกคน เชื่อมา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 เดี๋ยวไปดูไอดีต่อไปเลยครับทุกคน โอเคครับมาอยู่กับไอดีป้ายแดงครับทุกคนไอดีนี้ไอดีป้ายแดงตัวร้ายนะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมไปเปิดเดี๋ยวผมจะเปิดอีกเครื่องนึงเลยแล้วกันแต่ไม่ใช่ไอดีหลักนะครับเดี๋ยวไอดีหลักจะทำคลิปเปิดเอ้ยดีจะเปิดดีวะหรือผมผมจะตัดสินใจแบบข้ามไปเลยวะทุกคนนะ ลองสักสิบการ์ดได้ปะ ลองสักสิบการ์ดได้ปะ <laughs> ผมผมก็อยากได้อยู่นะทุกคนนะไม่ใช่ผมไม่อยากได้นะก็คือ ก็อยากได้อยู่แต่มันไม่ออกจะให้ทำไงวะ ไม่เกลือจัดเลย โอเคเรามาดูอยู่กับ ไอ ดี อ่าป้ายป้ายแดงครับทุกคน ไอ ดี ป้ายแดงไออ่าไฮเปอร์นะครับทุกคนนะ ไอ ดี นี้ก็ ก็ปั้นนะครับทุกคนนะก็ปั้นมาเหมือนกันนะครับทุกคน ไอ ดี นี้ก็กี่เดือนแล้ววะตั้งแต่โคโลโบไออะทุกคนโคโลโบไอโอเครับของเรียบร้อยแล้วนะเฮ้ยมีเพชรสี่สิบเพชรด้วยแต่กูเปิดแม่งให้หมดเลย มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดเลย โอเคครับทุกคน ไป ไปโคโลโบ อู้ยี่ห้าใบพอดีเป๊ะเลยครับทุกคนหวานเจี๊ยบแบบนี้ ไปตัวแรก มาดีชิเงโอะไม่มาเลยว่ะ ตัวต่อไปขอชิเงโอะ ชิเงชิเงไม่ใช่มันฟุกออกเฉยๆวะ ไม่จะหลอกให้กูไปเปิดปะเนี่ย อุ้ยดาวินชี มาดีมาดี ชิเงโอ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 มาหน่อยเพื่อน love ชิเงโอชิเงโอโอ้โห เตียวหุย เตียวหุยเตียวหุยไปไป ไปไปเอาให้สุดเอาให้สุด เอาให้สุดครับทุกคน จะได้ไม่ได้จะได้ไม่ได้มาดูกัน ชิเงโอชิเงโอโอ้โห เหี้ยแม่งเอ้ยกูว่าแม่งหลอกกูเฉยมั้ง ว่าแม่งหลอกกู ว่าแม่งหลอกเฉยมั้งไม่น่าใช่แล้วมั้งผมว่า โดนหลอกหรือเปล่าเนี่ยโดนโดนสงสัยจะโดนสับขาหลอกเฉยๆนั่นเฮ้ยแต่ก็มาอยู่ครับทุกคนมาดิชิเงโอโอ้โหหมดสิทธิ์ชิเงโอโอ้โหแม่เจ้าโว้ย เฮ้ยเดี๋ยวผมต้องเปิดเกียร์ด้วยดิไอดีนี้ต้องเปิดเกียร์ด้วย มีตู้ buff อะไรบ้างเอ้ย buff เกียร์ใหม่ด้วยครับทุกคนโอเคสี่สิบสี่สิบบี้ครับมีเท่าไหร่ก็สุ่มเท่านั้นเลยครับผมไอดีเรามันย้ายจกครับมีเท่าไหร่เราก็ใส่เท่านั้นครับ แปดดาวโอ้โห หาดาว หาดาวหาดาว โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ไอ ดี นี้ไม่ได้มีอะไรมากครับก็แค่มี ร่าง hyper เดี๋ยวผมว่าจะปั้นไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยปล่อยทีเดียวแล้วกันนะครับทุกคนนะ ไอ ดี นี้นะ ไอดีหลักผมผมตัดสินใจใหม่แล้วผมไม่เอาดีกว่า <laughs> ไม่เอาไม่เอาดีกว่า คือผมต้องแบบกัดฟันไว้อะถ้าเรามาเปิดแบบนี้ถ้ามันไม่ได้ขึ้นมา เราก็ซวยครับทุกคนแค่นั้นแหละอืมดู ไอ ดี สองผมเนี่ยคือเกลือจัดเลย ไอ ดี สองผมไม่ได้เลยไม่เกลือมากเลยทุกคน คือเกลือแบบเกลือแบบเออเกลือเหี้ยๆเลยอ่ะอืมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมไปดูคลิปอ่า ไอดีไอ้นั่นผมนะแม่งเกลือจัดเลยเกลือแทบจะร้องไห้อะทุกคนนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะโอเค เอากดปิดคลิปไม่ได้